สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาซื้อรถอยู่ที่หนองคายนะฮะกำลังกลับนะฮะก็มุ่งหน้าจะเข้าอุดรแล้วนะครับมาซื้อเจ้าตัว ดีแม็ก คันนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่นะฮะ ดีแม็ก โฟร์ Wheel นะครับเห็นไหมฮะ ดีแม็ก โฟร์ Wheel ปี สองห้าสี่เก้า นะครับผมนะฮะซึ่งเป็นตัว Highlander ขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ นะฮะเป็นแคปโฟนะครับผมเพิ่งซื้อเลยแต่รถสภาพสวยมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นชัสซีที่ไม่เคยผ่านการพ่นมาก่อน ห้องเครื่องที่สภาพสวยๆแห้งๆติดง่ายสตาร์ทติดง่ายนะครับโฟวินใช้งานได้ปกติยางก็จะเป็นยางที่เป็นดอก อ่า เอ ที ด้วยนะครับ นะฮะก็เป็นยางที่พร้อมใช้งานอยู่นะครับอยู่ด้านหลังผมนี่นะฮะกำลังขับ แล้วก็มาด้วยยานพาหนะคันนี้ครับของ Strada คันนี้นะฮะ ออกมาจากบ้านก็ประมาณ นะฮะแปดโมงครึ่งนะฮะมาถึงนี่ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงนิดๆนะฮะก็ดูรถแล้วก็เลยเพิ่งกลับมานะครับถ้าท่านใดที่หา โฟร์ Wheel นะครับ รับรองคันนี้ไม่ผิดหวังนะฮะถ้าหาราคาเบาๆที่เป็น ดีแม็ก นะฮะ ดีแม็ก Common Rail ราคาเบาๆ นะฮะก็จะ ในส่วนเกียร์เขาก็จะเป็นเกียร์โฟร์ที่เป็น ปุ่ม control นะครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะฮะในการเข้านะครับก็จะกดอยู่ตรงนี้นะฮะ ด้านหลังนี่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูในรายละเอียดรูปภาพด้วยนะครับพอดี นะฮะก็ขี่ตามกันฝนก็ตกด้วยนะครับ ไม่อาจจะไม่ได้จอดรีวิวแต่อยากให้รู้ว่าทางเรานะครับ วิ่งมาซื้อรถนะฮะวิ่งมาซื้อรถแล้วก็ใช้คันนี้เป็นยานพาหนะมา ก็วิ่งทางไกลสบายๆอยู่นะครับนะฮะช่วงล่างเขาเซ็ตมาดีด้วยสำหรับ Strada ท่านใดที่หาอยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะฮะถ้าหาใช้งานนะครับแล้วก็ถ้าเป็นคันนี้นะฮะ คันอีซูคันนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ลูกค้าต้องมารับเองนะฮะของเราต้องไปเปลี่ยนเองในราคานี้นะครับเล่มพร้อมโอนนะฮะภาษี ขาดอยู่หนึ่งปีเดี๋ยวผมจัดการไปต่อให้นะครับเดี๋ยววิ่งกลับไปนี่เดี๋ยวไปต่อที่ขอนแก่นนะครับ นะ อ่าก็เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดูว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะครับนะสภาพเป็นยังไงแล้วส่วนความละเอียด เดี๋ยวรอดูตอนเย็นอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายคลิปละเอียดละเอียดก่อนเพราะว่าบันไดข้างเขาถอดออกมาเดี๋ยวต้องเอาไปใส่ก่อนนะครับ อ่ะยังไงก็ หารถอยู่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับ อ่าเราก็พอมีให้เลือกอยู่บ้างแล้วก็ตอนนี้สิ้นเดือนนะฮะ ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับในส่วนของ วีโก้ สี่ประตูนะครับมีอยู่สองคันที่ผมเอามาเซลล์ลดราคาเป็นปี สองพันหก ที่เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo นะครับกับตัว ปี สองพัน สองพันสิบเอ็ด ที่เป็น สองจุดห้า นะครับผม ปี สองพันหก เป็น สามจุดศูนย์ นะครับผมนะฮะ ราคาถูกสุดก็จะเป็นปี สองพันหก ที่เป็น สามจุดศูนย์ นะฮะก็อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ถึง สามสิบเอ็ด นี้เท่านั้นนะครับถ้าท่านใดที่เร็วก็อาจจะได้ไปถ้าไม่ทันก็ ก็ต้องปรับขึ้นราคาเท่าเดิมนะครับผมนะฮะอันนี้เอามาทำโปรโมชั่นกันเฉยๆนะครับ แล้วก็ส่วนคันที่เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะจากราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ นะก็จะเหลืออยู่แค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทของเลยไปเปลี่ยนเองนะฮะรถทุกคันทั้งสองคันรถดีมากรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งเดือนนะครับผมรถสวยภายในสะอาดยางดีช่วงล่างดีเครื่องยนต์ดีไม่ใช่ว่าขายราคานี้เป็นรถที่จะต้องไปซ่อมแซมงานสีไม่ใช่ว่าจะต้องไปทำเรื่องของเครื่องช่วงล่างอะไรนะฮะก็คือซื้อไป ลูกค้าก็เอาไปเปลี่ยนของเหลวใช้งานได้เลยนะครับผมนะฮะนะไปเปลี่ยนของเหลวก็มีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเท่านั้นเองนะครับหรืออยากจะให้ผมเปลี่ยนให้ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทนะครับผมนะฮะเปลี่ยนให้ทั้งสามอย่างก็ไปใช้งานได้เลยรับประกันเครื่องเกียร์เหมือนเดิมนะครับผมหนึ่งเดือน นะคันที่ผมก็เข้าไปดูก่อนหน้าได้นะครับที่เป็นโปรโมชั่นนะฮะถึงสามสิบเอ็ดเดือนนี้เท่านั้นนะครับ นะฮะ อ่ะโอเคยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าสนใจหรือโทรมาสอบถามก่อนได้นะฮะโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับผมถ้าหาไปใช้งานวิ่งกับแมคโครเข้าสวนยางอะไรนะครับ อ่านะฮะ ถ้าท่านใดที่หาคอมมาเร็วตัวนี้แต่มันได้ราคาเบานะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นที่ เอ่อเป็น ดีแม็ก ที่เป็นปีสูงกว่านี้หรือเป็นพวกดราก้อนบางทีอาจจะแพงกว่าคันนี้นะครับ นะคอมมาเร็วตัวแรกมันก็มีข้อสวยบางคนเขาไม่ชอบนะฮะข้อเสียของมันก็คืออาจจะจุกจิกนิดนึงนะฮะแต่ body มันสวยอยู่นะครับแล้วก็ ราคามันถูกนะครับนี่ครับคันนี้ นะฮะ อยากจะให้เห็นจริงๆนะฮะ ไม่อยากจะจอดเพราะว่า จอดบ่อยก็น่าจะไม่ถึงง่ายนะฮะกลัวขนส่งติดด้วย อ่ะโอเคยังไงก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ อยากดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหม ถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจอง ผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับขอฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับเจอกันนะฮะที่ท่าพระขอนแก่นนะครับ